นึกว่ามีต้นข้าวอยู่ในคันนา ไม่ใช่บ่ อันนี้เดี๋ยวเขาตัดแล้วนี่ ไม่ใช่เขาตัดแล้วเหรอตรงนี้ ตอนนี้เลาะทุ่งนาอยู่นะคะ อันนี้นาต้นตาลนะคะ จะมีต้นหญ้าอะไร สโนว์หรือว่าอะไรเนี่ย อยู่ตามคันนาก็จะไปถอนออก นาต้นตาลนะคะ <laughs> ต้นตาลเป็นพยาน อยู่กลางทุ่งนา เวลาตั้งกล้องมันจะไม่ได้ <coughs> เดี๋ยวโทรหา <laughs> มันบ่มีน้ำ บ่มีน้ำตอนนี้ อันโทรหาไอ้เทิงยัง เฮาอยู่ในนา ตอนนี้ให้เรามาหาเฮาเลย ให้ชมบรรยากาศรอบนาต้นตาลนะคะ นาต้นตาลค่ะ อันนี้ต้นตาลสัญลักษณ์ของทุ่งนานะคะ ปีนี้ข้าวเขียวนะคะ <coughs> จะเข้าเดือนหนึ่งพอดีแล้วค่ะ เพราะเราหว่านวันที่19วันนี้วันที่18ก็ครบ1เดือนพอดีค่ะ ข้าว1เดือนนะคะ แต่ตอนนี้เนี่ยสงสารข้าวนะคะ เพราะว่าหญ้ากับข้าวนี่ไม่รู้อะไรจะเยอะกว่ากัน <laughs> เพราะว่า <coughs> ฝนไม่ตกนะคะ เราอาศัยน้ำจากเทวดาอย่างเดียวค่ะ เขาเรียกว่านาเทวดาค่ะ ไม่มีแหล่งน้ำจากที่อื่นเลย อาศัยจากธรรมชาติอย่างเดียว ก็อาศัยจากธรรมชาติอย่างเดียวนะคะ เพราะปีหน้าก็จะพิจารณาว่าเราจะทำเป็น อะไรนะ อาศัยอะไรนะ พลังแสงอาทิตย์นะคะมา ข้าวนะคะ เขียว แต่ไอ้ที่เขียวๆนะคือหญ้า <laughs> ข้าวเขียวงาม ใครๆก็บอกว่า โอ้ ข้าวเขียวจังเลย เดินเลาะดูนะ เดินเลาะดู บรรยากาศทุ่งนาก็ไม่มีอะไร เราก็มาดู เนาะ เป็นยังไงนาเราดูนะคะ อันนี้จะเป็นนาข้าวเจ้านะคะ ข้าวเจ้า105หญ้าก็จะเยอะ หญ้าเยอะนะคะ ถ้าฝนไม่ตกนี่โอ้กลัวมาเกิน สวัสดีค่ะ พี่พารวย ข้าวงามค่ะ งามมาก สงสารแต่ไม่มีน้ำค่ะ ข้าว1เดือนเต็มพอดี นะคะ เดี๋ยวไปรับโทรศัพท์ก่อนแป๊บนึง เสียเมื่อวานนั้นอยู่ไหนล่ะ ไปหาหน่อไม้มาน่ะ ก็บ่ต้อง กำลังไลฟ์สดอยู่นะคะ รู้สึกว่าหญ้าจะหนีหายไปหมดแล้ว
แก้เลยเรื่องปัญหานี่ ตอนนี้ลงข้าวหมดแล้ว หญ้าก็หมดเลย ต้องมาจัดการด่วน ไม่รอเธอหรอกค่ะ โทรหาโจ้เลย เพราะว่าเธอน่ะได้แต่ละบันไดไม่ได้ บอกตั้งนานแล้วยังไม่มา ก็บอกเขาที่เป็นคะน้าที่เป็นข้าวก็ปล่อย แต่ว่าเป็นหญ้าน่ะเอาออกให้หมด ที่ได้โทรหาโจ้ แต่คนอื่นไม่โทรดอก คนอื่นไม่ได้ ใจเย็นใจย่างแล้วก็ไม่ใส่ใจอีก เอ๊ะ อย่างนี้สั่งกูมา มันจนยาวจนเปื่อยลงไปแล้ว
เพราะว่าไม่ได้โทรหาแล้วบอกแล้วก็ไม่มาอีก ก็เลยงงอยู่ว่าทำไมไม่ได้ เพื่อนๆ เราหายหมดเลย ไม่รู้ไปไหนกัน โอ้ย อยากให้ดูข้าวนะคะ ข้าวงามแท้ สงสารข้าว ไม่มีน้ำเลย แห้งแก้งๆ สภาพ แห้งเลยนะคะ ถ้าฝนตกมาอีกสัก 2-3 วันนี่ก็ โอ้ พอหายใจได้อยู่ ไม่เหมือนข้าวนาพารวยนะ น้ำเยอะ นาพารวย อันนี้ดูข้าวนะ ข้าวกับหญ้าเท่ากันเลยนะคะ ฝนไม่ตกเลยค่ะ พารวย ไม่มีเลยฝนนะ เมื่อคืนนี้ว่าฝนตก ก็ไม่ได้ดินไม่ชุ่มเลย
สิจมห้องมือไดหญ้าจนสิถมมันเสือคน
บรรยากาศยามเย็นเนาะเรามาเล่นยามเย็นนะคะ มาไลฟ์สดนะคะ หาเพื่อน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 ๆก็ไม่รู้ไปไหนหมดแล้วนะคะ เลาะทุ่งนานะคะเลาะทุ่งนา เลาะทุ่งนานะคะ โอ้ไม่รู้เป็นอะไร <laughs> ฝนก็เหมือนจะตก แต่ก็ไม่ตกดูนะคะนะทุ่งนาเขียวขจีเลยนะคะ แต่ว่าหญ้าในคันนาจะเยอะ เราจะกำลังไปหาคนมา ตัดหญ้าที่คันนาดีกว่า ขออนุญาตลง ไลฟ์นะคะ เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ